เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้ปี สองพันสี่ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลดราคามอไซค์กันเลยทีเดียวนะครับคันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับพอราคานี้ไม่รถบ้านไม่ได้แน่ๆนะครับรถบ้านก็เหยียบแสนนะครับ Toyota Altis ปี สองพันสี่ ครับเกียร์ธรรมดาเข้าได้ทุกเกียร์ เครื่องยนต์หัวฉีดนะครับเป็นเครื่อง สี่ เอ ภาษี หกห้า ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ แอร์เย็นช่วงล่างดีโช้คเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง ปลดป้ายเป็นรถบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเล่มบุคคลเรียบร้อยภายในเป็นเบาะหนังสีครีมครับสวยๆ กว้างขวางสะอาดสะอ้านครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเดินทางไกลได้สบายนะครับรถ สีสันภายนอกก็เงางามตามรูปนี่เลยนะครับ ภายในสวยๆครับเบาะหนังสีครีมเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่ บางขุนเทียนนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับก่อนออกเดินทางโทรนัดหมายกับเจ้าของนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวครับเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับตามนี้เลยนะครับเป็นเครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ